ตัวนี้นะครับห้องนอนใหญ่ It's a big bathroom. It's big bedroom too. It's very nice. We got the downlight over there. Yeah, it's nice. It's very nice house. Okay, we go outside. ตัวนี้นะครับห้อง นั่งเล่น อุปกรณ์ทั้งหมดในห้องนี้นะครับ ก็คือจะยังคงอยู่ทั้งหมดเลย ทั้งเครื่องเสียงโทรทัศน์ทุกอย่างอุปกรณ์แต่งครับ เป็นบ้านที่สวยมากเลยครับ ทั้งหมด4ห้องนอนนะครับที่ผ่านมาเมื่อกี้เป็นห้องนอนใหญ่ ตัวนี้เป็นห้องนั่งเล่นครับ มีบาร์ โต๊ะกินข้าว ตัวนั้นครับเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งครับตัวนี้ ครับ ห้องนอนตัวนี้รองลงมาแต่ก็ถือว่าใหญ่มากเลยนะครับทุกห้องนี้จะมีห้องน้ำหมดเลย มองวิวได้รอบข้าง ครับมีสวนสวยข้างบ้านรอบๆบ้านรอบๆตัวบ้าน ตัวนี้จะเป็นห้องน้ำครับ เปิดเข้าไป ครับสวยครับแยกส่วนต่างหากกับห้องอาบน้ำ ตัวนี้ทุกห้องครับยกเว้นเฉพาะห้องนอนใหญ่ตัวนั้นจะมีอ่างอาบน้ำด้วย ครับออกไปข้างนอกอีกครั้งครับ ถือว่าพื้นที่การใช้สอยตัวนี้เยอะเยอะครับพื้นที่ใช้สอยตรงนี้จะเป็น ครัวสไตล์ยุโรปครับ สวยมากเลยครับ ฝ้าเพดานทุกอย่างทำดีเนียนหมดเลยครับ ตู้เย็นบาร์จัดแบ่งเป็นส่วน แล้วก็นี่พื้นที่ซักล้างแล้วก็หลังบ้าน ส่วนหลังบ้าน หมู่บ้านนี้ยามรักษาความปลอดภัย 24 ชั่วโมงครับ มีกล้อง CCTV หายห่วงครับ ดูครับ พื้นที่ใช้สอยเยอะมาก ตัวนี้ก็เป็น ห้องนอนอีกห้องหนึ่งครับ ซึ่งเป็นแยกมาเป็นห้องนอนเล็กก็ไม่ถือว่าเล็กเท่าไหร่ครับ พร้อมด้วยห้องน้ำ ครับจัดได้สวยมากเลยครับ แอร์ทั้งหมดก็ 3 ห้อง 4 ตัวครับ Air Condition ของ LG ครับ โอเคเราออกไปดูข้างนอกกัน ออกจากห้องนอนมา ทุกอย่างเฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้น ก็ ไม่ต้อง move ออกก็คือได้ บ้านเพิ่งปีเดียวเองนะครับตัวนี้บ้านเพิ่งปีเดียวเอง นี่คือข้างนอกครับ ข้างนอกสวนสวย มีสระน้ำ ซึ่งหลังอื่นยังไม่มีนะครับตัวนี้เพราะว่าต้องทำเองตัวนี้ ที่เขาทำมาเพิ่มเติมแล้วนี่ที่โรงจอดรถ ซึ่งใหญ่ พร้อมด้วยสวนสวย สวยครับบ้านหลังนี้องค์ประกอบในส่วนรวมพื้นที่ใช้สอย ดีมาก จัดพื้นที่ใช้สอย สวนสวยครับข้างหน้า สระน้ำครับ ที่ทำเพิ่มเติมขึ้นมา แล้วก็สวนแล้วก็กระท่อมแกซื้อมาใหม่ <laughs> สวยมากๆเลยครับ โดยรวมแล้วสวยครับบ้าน <laughs> โอเค นี่ก็คือไร่เฉพาะเนื้อที่ข้างหน้าบ้านนะครับตัวนี้ ไม่รวมกับสวน เนื้อที่ทั้งหมดมันจะอยู่ที่113 ตารางวาครับ ก็คืองานกับ13 ตารางวา ตัวนี้ครับเป็นพื้นที่จอดรถซึ่งถือว่าใหญ่มากเลย